ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮงสี่ราศี เทวดามอบเงินล้าน ค้าขายร่ำรวย หยิบจับเงินทอง ชีวิตเฮงสุดๆ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม เป็นปีที่จะได้รับผลสำเร็จทางด้านการงาน สถานะทางการงานหรืออาชีพ มักจะได้รับการยกระดับ มีการขยับขยายให้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่เป็นปัญหาหรือค้างคาในทางอาชีพ จะสามารถที่จะสะสางและแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดี เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ สำเร็จแน่ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือ ชีวิตและอุปสรรคต่างๆ กำลังจะหมดสิ้น สอง ชาวราศีธนู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงมุมมอง การงานจะเกิดผลสำเร็จ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไปในทางด้านที่ดี เกิดจากความตั้งใจของคุณ ซึ่งอยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน สามารถเปลี่ยนได้เลย อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งเกิดความก้าวหน้าแน่ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จขึ้น มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ความมั่งคั่งร่ำรวยมาปรากฏอยู่ตรงหน้า สาม ชาวราศีพิจิก อาชีพการงานจะดีขึ้น สามารถต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี หลังจากที่เคยมีปัญหา ช่วงนี้ชีวิตของคุณเหมือนลืมตาอ้าปากได้แล้ว เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงาน มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือไปในทิศทางที่ดี เป็นปีที่ต้องวางแผนด้วยความรวดเร็ว เพราะจังหวะดวงดาวมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ผิดปกติ จะทำให้คุณนั้นปุบปับรับโชค ดังนั้นให้เร่งลงมือทำ อยากทำอะไรต้องตั้งใจและมุ่งมั่น ความสำเร็จหนีไม่ไกลเกินเอื้อม สี่ ชาวราศีกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกันจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้เป็นต้นไป โอกาสในการลงทุน หรือการขยับขยายธุรกิจจะมีเข้ามา ดวงการงานจะมีการโคจรไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะงานที่มีการเจรจา การค้าการขาย การพบปะผู้คน จะเป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า สามารถขยับขยาย และได้พบเจอสังคมใหม่ๆ ปี สองห้าหกเจ็ด นี้ จุดเด่นในเรื่องของการงาน ก็คือสามารถลงทุนอะไร ก็จะประสบความสำเร็จ มีผลกำไร หรือมีผลตอบแทนที่ดีเกินคาดไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ